สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายบ้านไม้สักทรงไทยนะคะ ทำเลที่ตั้งอยู่ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวทางขึ้นเส้นแม่ริมโป่งแยงนะคะ ใกล้วัดป่าดาราภิรมย์ โรงแรมโฟร์ซีซันค่ะ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในตัวอำเภอแม่ริม บ้านหลังนี้นะคะ เอกสารเป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ สร้างบนเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ ตารางวา พื้นที่เกือบประมาณหนึ่งไร่ค่ะ ลักษณะรูปที่ดินนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย บริเวณบ้านนะคะ จัดสวนดอกไม้ร่มรื่นค่ะ จะมีบ้านเรือนไทยหลังใหญ่หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็โรงจอดรถหนึ่งหลัง แล้วก็ห้องเก็บของค่ะ อีกหนึ่งหลัง บ้านเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ เจ้าของไม่เคยเข้าอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้สร้างไปแล้วเสร็จทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็กำลังตกแต่งเก็บงานรายละเอียดอยู่ บริเวณหน้าบ้านเป็นบ่อบัวค่ะ จัดเป็นซุ้มดอกไม้นะคะ วิวตรงนี้เป็นวิวด้านหลังบ้านค่ะ ด้านหลังจะติดลำเหมืองยาวแบบนี้เลย มีน้ำไหลตลอด แล้วก็เป็นวิวภูเขาวิวนา ตัวบ้านหลักๆเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะคะ บิวอินด้วยไม้สักทั้งหมด บ้านยกใต้ถุนสูงค่ะ เป็นเล่นสองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็มีห้องนั่งเล่นห้องรับแขก มีครัวไทยครัวฝรั่ง แล้วก็มุมอเนกประสงค์หลายมุมค่ะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างเก็บงานนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณชั้นล่างก่อนนะคะ มาบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงใหญ่นะคะ ซึ่งเชื่อมไปกับครัวด้านหลัง งานที่ค้างอยู่ก็จะเป็นงานฝ้าเพดานติดหลอดไฟนะคะ รีวิวที่มาถ่ายวันนี้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วค่ะ ปัจจุบันก็เกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้ว หน้าต่างก็เป็นสองชั้นนะคะ ทั้งกระจกแล้วก็กรอบบานไม้ การตกแต่งนะคะ ประตูหน้าต่างโซนล่างนี่ใช้เป็นบานเฟียมทั้งหมดเลย แล้วก็มองออกไปก็เห็นวิวนาวิวเขา บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น การเดินทางก็สะดวกนะคะ ใกล้ตัวเมืองอำเภอแม่ริม ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ ขึ้นมาชมบริเวณบนบ้านนะคะ เดินขึ้นมาก็จะเป็นประตูไม้แบบนี้ เป็นไม้สักทั้งหมดเลยค่ะหลังนี้ ตัวพื้นไม้นะคะจะมีหนา หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วก็ สอง นิ้ว แล้วก็จะมีความกว้างอยู่ที่ แปด นิ้วกับ สิบสอง นิ้วค่ะ ส่วนโครงสร้างที่เป็นไม้สักนะคะ จะเป็นโครงสร้างไม้สักกุสองชั้น ตรงศาลาไทยนั่งเล่น หลังนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ สิบหก ตารางเมตร อันนี้พื้นไม้สักนี่หนา สอง นิ้วนะคะ หน้ากว้างประมาณ สิบสอง สิบสอง นิ้วค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ จะเป็นห้องพัก พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามจุดห้า ตารางเมตร อันนี้จะเป็นระเบียงชมวิวด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีบันไดเชื่อมลงตรงตัว ไปหลังบ้านนะคะ ไปชั้นล่าง เห็นวิวดอยไกลๆค่ะ ห้องนอนทุกห้องนะคะ จะมีระเบียงมีชานพักทุกห้องเลย ส่วนตัวพื้นไม้เนี่ยจะหนา หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ หน้ากว้าง แปด นิ้ว ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็คือจะใช้เป็นแบบมีเป็นตู้อาบน้ำ เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ใช้ระบบต้มน้ำร้อนที่เป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็น ใช้สุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ดทุกห้องค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย ขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ